ทางที่นางย่างพี่น้อง อันนี้ตะกี้นี่ย่างขึ้นมอมาก็เมื่อยอยู่ พอย่างลงก็บ่เมื่อยแต่ว่าเสียวมื่น <laughs> แต่อีนางก็มีอันโตล็อกรองเท้าอยู่เนาะค่ะเนาะ เด็กน้อยนักเรียนกำลังจะเดินทางไปโรงเรียนจ้ะ ย่างไปโรงเรียนเองเนาะค่ะเนาะ เด็กน้อยประมาณ ป.หยังวะ ป.3 ป.4 ป.5จั่งซี้นะพี่น้อง ตัวน้อยๆแต่บ่แม่นอนุบาลดอก อนุบาลนี่พ่อแม่ต้องไปส่งเนาะค่ะเนาะ เด็กน้อยฝรั่งพอขึ้นป.มาจักหน่อยหนึ่งนี่เขาก็เดินทางไปเองเนาะค่ะ ตื่นเอง บางคนตื่นเอง หุงหากับข้าวเองห่อข้าวเองเนาะค่ะ แล้วก็ย่างไปโรงเรียน มีรถมาเดี๋ยวอีนางหลบรถจักหน่อยก่อน นางย่างก็ย้านมื่นอยู่เด้พี่น้อง <laughs> หิมะก็กำลังตกต่อเนื่องเลยจ้ะ นั่นแหละพี่น้อง อยู่นี่ก็เด็กน้อยฝรั่งเนาะ ช่วยเหลือเจ้าของ บางทีพ่อแม่เขาเลิกงานมาดึกจั่งซี้นะ เขาก็ต้องการเวลาพักผ่อนเนาะค่ะ เฮ็ดงานมาเมื่อยๆก็ต้องการเวลาพักผ่อนจักหน่อยหนึ่งพี่น้อง หลานพ่อใหญ่คือกันอยู่ ป.หยังดู ป.5นี่ล่ะ ป.5 ป.6ประมาณนี้แหละ ตื่นหาแนวกินเช้าเอง ขนมปังใส่ชีสสีน้ำตาล หรือบ่ก็ขนมปังใส่ตับบดจั่งซี้นะพี่น้องค่ะ แล้วก็ห่อข้าวห่อใส่กล่องไป อยู่นี่เด็กน้อยต้องห่อข้าวใส่กล่องเนาะค่ะ บ่มีอาหารอยู่โรงเรียนบ่มีเนาะค่ะ ต้องห่อข้าวใส่กล่องไป โอ้ย บรรยากาศแหม บ่ค่อยหนาวส่ำใดดอกพี่น้อง คือว่าอีนางเฮ็ดงานมา แต่มันก็บ่ค่อยหนาวอีหลีนั่นล่ะ มันบ่ได้หนาวเย็น เพราะว่าออกมาข้างนอกก็ตั้ง10กว่านาทีแล้วเนาะ มือบ่เย็นบ่แข็งบ่อิหยังค่ะ อากาศบ่ค่อยหนาว อากาศสำบายสำบาย ข้างในอีนางร้อนเด้อเนี่ย อีนางใส่เสื้อตัวเดียวแล้วก็เสื้อแจ็คเก็ต ร้อนจ้ะ ย่างไปตามทาง ย่างลงนี่ก็ย้านมื่นนี่พี่น้องค่ะ ถึงแม้ว่าจะใส่ตัวล็อกก็อย่าถ้าไว้ใจ <laughs> ย่างจากที่ทำงาน รับจ็อบตะกี้นี่ไปถึงโรงแรมอีนางก็ มันก็บ่ค่อยเมื่อยส่ำใดดอก ย่างเรื่อยๆ บ่ต้องฟ้าว บ่ต้องอิหยังเนาะค่ะ คันย่างเร็วหลายก็หายใจบ่ทัน มันเมื่อยตรงนี้แหละพี่น้อง แต่คันเราย่างไปเรื่อยๆ เอ้อระเหอไปเรื่อยๆ มันก็บ่เมื่อยดอก พู้นน่ะเด็กน้อยเดินทางไปโรงเรียน ข้างบนนี่มันมีโรงเรียนอยู่บ่วะ เป็นหยังเด็กน้อยเขาคือย่างขึ้น สงสัยข้างบนมีโรงเรียน บรรยากาศเช้ามื้อนี้จ้ะ 8 โมงกว่าๆ ฝั่งทางพู้นเป็นสถานีรถไฟพู้นน่ะ ตรงนี้นี่มันเป็นบ้านจัดสรรหรือว่าอิหยังวะพี่น้อง <laughs> เบิ่งเถอะบ้านยกสูงขึ้นมาข้างเทิง เป็นสองห้องมั้งสงสัยเป็น leilighet ค่ะ ข้างล่างจอดรถพี่น้องค่ะใช้พื้นที่ประหยัดมากเลย ข้างล่างจอดรถได้สองคันเห็นบ่ สงสัยเป็น leilighet จ้ะ อันนี้มีสองห้องนะ อันนั้นห้องหนึ่งอันนั้นห้องหนึ่ง นะ มีอยู่ประมาณหนึ่งสองสาม สี่หลังจ้ะนี่พี่น้อง สงสัยเป็น leilighet จ้ะ โอ้เข้าใจสร้างเด้ล่ะเนาะคันว่าสร้างตรงนี้สร้างได้อีกหลังหนึ่งได้เนี่ย เขาเว้นไว้เฮ็ดหยังวะ เลิศเลยพี่น้องนะ บ่แม่นสร้างให้กลุ่มอพยพอยู่บ่ สงสัยพี่น้อง เป็น leilighet จ้ะ แล้วอพาร์ตเมนต์นะพี่น้องคะ เห็นบ่ <laughs> เฮ็ดทรงคืออยู่ริมหาดริมทะเลเลยพี่น้อง ยกสูงขึ้นมา เห็นบ่ อันนี้มีหลังเดียว <laughs> อันนี้เฮ็ดเท่ดี พี่น้องเบิ่งเถอะ สงสัยเป็นห้องนอนอย่างเดียวนั่นล่ะ อันนี้นะ น้อยขนาดนี้ เบิ่งเถอะ หรือว่า ข้างในน่ะมันก็เป็นบ้าน หรือว่าข้างในมันเป็นห้องเข้าไปอีก เฮ้ยพี่น้อง เพราะว่ามีประตูเข้าอยู่ตรงนั้น เออเท่ดีเว้ย กระทัดรัดดีจังเลย ฮอดทางลงล่ะพี่น้อง ป๊าดมันคือมาท้าทายแถวว่าทางลงมา สิมื่นบ่ล่ะ คือเป็นตาเสียวมื่นแท้ล่ะพี่น้องเอ้ย จับราวก่อนนะรอดอยู่พี่น้องรอดอยู่ เบิ่งทางย่างลงมา มันก็บ่ค่อยมื่นส่ำใดดอก แต่ก็บ่ไว้วางใจเนาะค่ะเนาะล้มมาเนี่ยเจ็บโตพี่น้อง เจ็บแล้วก็นานหายเด้อนะ อีกหน่อยหนึ่งก็ถึงแล้วค่ะโรงแรมอีนางเฮ็ดงาน สถานีรถไฟ โอ้ย ไปสู่งานกันต่อพี่น้อง ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไปนะคะเนาะ บรรยากาศ 8:30ฟ้าสลัวสลัว <laughs> ถ้าอีนางเดินทางมากับรถไฟรอบ7:51ก็มาฮอดพอดีจ้ะพี่น้องเนี่ยรถไฟมาฮอดพอดี8:30เข้างานโรงแรมอีนางจะมาเวลานี้เนาะค่ะ ถ้าเกิดว่าพ่อใหญ่บ่ออกมาส่งอยู่สถานีเมืองดานแล้วขึ้นรถไฟรอบ6:50นะ อีนางนั่งรถเมล์จากบ้านมาเองแล้วก็มาต่อรถไฟก็จะมาถึงเวลานี่แหละ อีนางวางแผนได้ดีบ่พี่น้อง วางแผนเวลางานดีบ่ เฮาต้องฮู้เนาะค่ะว่า เวลาใดเฮาจะต้องไปหม่องไหน เวลาใดเฮาจะต้องเฮ็ดอิหยัง มาอยู่เมืองนอกนี่ เฮาต้องวางแผนเรื่องเวลาให้ดี เวลาก็ต้องเป็นเวลาเนาะค่ะ แล้วก็จะได้เวลาที่เหมาะสมแบบอีนางเนาะค่ะเนาะ อีนางเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนผ่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง โอ้ย ฮ้อนตั๊วล่ะ มาฮอดโรงแรม 8 โมงครึ่ง ที่จริงอีนางจะต้องเลิก 4 โมง แต่ว่าจะเลิกบ่าย 2 ครึ่ง เพราะว่าไปเรียนขับรถต่อ จักจะได้จักห้องดูนี่ ได้หลายบ่ดู <laughs> ได้หลายบ่แล้วก็ซ่าง <laughs> บ่แล้วก็ซ่าง พี่น้อง ไป อุปกรณ์พร้อมแล้ว สู้ๆ พี่น้อง 9 โมงแล้วพี่น้อง อีนางเริ่มงานชั้น 4 ก่อนเนาะค่ะ มื้อนี้เฮ็ดสองชั้น ชั้น 4 กับชั้น 5 21 ห้อง แต่ว่าบ่มีห้องจอง เป็นห้องเช็คเอาท์ออกทั้งหมดเนาะจ้ะ กินกาแฟก่อน อันนั้นเข้างาน 8 โมงครึ่งก็ไปเตรียมผ้าเตรียมรถเตรียมอิหยังเนาะค่ะ แล้วก็มาแล่นเก็บห้อง เก็บผ้าปูที่นอน ผ้าเช็ดตัวออกชั้น 4 ทั้งเบิดเลยเนาะค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกห้อง เสร็จเบิดละ ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงพี่น้อง ตอนนี้ 9 โมงละ เดี๋ยวกินกาแฟก่อนแล้วเดี๋ยวจะไล่ปูผ้าปูที่นอนหกห้อง ดีที่ว่ามันอยู่โซนเดียวกัน บริเวณนี้เดียวกันหมดเนาะค่ะเนาะ เสร็จชั้นนี้หกห้องแล้วก็ขึ้นไปชั้น 5 อีนางมักซื้อกาแฟเย็นคาปูชิโน่กินแบบนี้เนาะค่ะ อีนางบ่ค่อยมักกินกาแฟดำพี่น้อง กาแฟคันเป็นกาแฟฮ้อนก็จะเป็นเนสกาแฟของไทยอะนะ ซื้อจากร้านไทยเนาะค่ะ แต่ส่วนมากแล้วก็จะแอบซื้อค่ะ ซื้อต่อหน้าพ่อใหญ่เพิ่น เพิ่นมักจ่ม เพิ่นบ่ได้จ่มแบบว่าไร้สาระดอกพี่น้อง แต่สิ่งที่เพิ่นจ่มเพื่อที่ว่าเพิ่นสอนไปในโตพี่น้องค่ะ พ่อใหญ่อีนางจะเป็นแบบนี้ ลาวบอกว่า คันเธอซื้อกาแฟแก้วหนึ่งแก้วละ 20 มื้อละ 20 อาทิตย์หนึ่ง 7 มื้อ 20 20 40 60 80 100 120 140 วัน อาทิตย์ละ 140 เดือนหนึ่งเป็นจักบาท เป็นจักโครน ลาวจะจ่มแบบนี้ แต่ว่าลาวก็ห้ามอีนางบ่ได้ดอก แต่ว่าลาวก็จ่มให้ฟัง สอนไปนำ อิหยังประมาณนี้นะพี่น้อง เพราะว่าพ่อใหญ่น่ะ เพิ่นจะต้มกาแฟกิน กาแฟดำกินอยู่บ้าน เวลาจะไปไสมาไสเพิ่นก็จะต้มออกจากบ้าน หรือบ่เพิ่นก็จะซื้อแบบเป็นโปรโมชั่นรายปี ปีละ 400 กว่า กาแฟดำเนาะค่ะเนาะ ก็จะไปออกไปข้างนอก ขับไปในไกลๆอย่างเงี้ย ก็จะแวะปั๊มน้ำมัน ซึ่งจะเป็นปั๊มน้ำมันที่มีรูปหอยนะพี่น้อง รูปหอย เออ รูปหอย ปั๊มน้ำมันที่มันเป็นรูปหอยนะพี่น้องค่ะ เนาะค่ะ ก็จะไปรับเอาได้ฟรีตรงนั้นเนาะค่ะเนาะ ก่อนที่เฮาจะไปเอาแก้วไปกดกาแฟ เฮาก็ไปเปิดโทรศัพท์ เปิดแอปโชว์เขาว่าเฮาเหมือนว่าเฮาซื้อตั๋วแล้ว ซื้อตั๋วรายปีอย่างประมาณนี้พี่น้อง เฮาก็จะกินกาแฟได้ตลอดทั้งปีแค่ 400 กว่า ประมาณ 450 โครนนี่แหละ พ่อใหญ่เราจะเป็นแบบนั้นเนาะค่ะ ส่วนมากฝรั่งเขาจะเป็นแบบนั้นพี่น้อง แต่ว่าอย่างไทยเฮา เฮามักกินอันใดเฮาก็ซื้ออันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ กาแฟดำอีนางก็บ่มักเนาะ อีนางมักกินเนี่ย กาแฟคาปูชิโน่ก็จะซื้อ ก็จะแอบซื้อ ซื้อบ่ให้พ่อใหญ่เห็นน่ะนะ ถึงลาวเห็นลาวก็ห้ามอีนางบ่ได้ดอก แต่เพิ่นลาวก็จ่มนิดๆหน่อยๆแค่นั้นแหละพี่น้องค่ะ แต่มันก็แม่นความลาวนั่นล่ะพี่น้อง มันก็แม่นความลาวนั่นล่ะ ชื่นใจ ไปเฮ็ดงานกันพี่น้อง ป๊าด พี่น้องเอ้ย <laughs> ตกคักตกแน่หิมะ โอ้ย คือมาเลือกมื้อดีแท้ว่ามื้อเรียนขับรถนี่ เลิกงานแล้วก็จะไปเรียนขับรถต่อพี่น้อง พี่น้องเบิ่งสภาพอากาศ เบิ่งถนนเถอะ อีนางสิบ่นั่งเก๋งจนเหี่ยว เหี่ยวกะปิดกะปอยซ้ำบ่ โอ้ย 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 ตาย ตาย <laughs> พี่น้องคะ ปะติโท คือมาสั่งมาเลือกมื้อดีคักแท้เนาะ คู่นี่ก็ได้ โอ้ย หาขัวมึงเอ้ย <laughs> ตอนนี้ก็ 11 โมง อีนางเสร็จไป 10 ห้องแล้วพี่น้อง เหลือ 11 ห้อง ไปสู้ๆ สู้ๆ วันนี้จะไม่พักเบรกนะคะ วันนี้นะ เห็นบ่ ห้องนี้ก็จะเหลือแต่ถูจ้ะ นี่ ไปเฮ็ดงานกันต่อพี่น้อง โอ้โห <laughs> ถนนแบบนี้ หิมะตกขาวโพลนแบบนี้ ฉันจะไปเรียนขับรถพี่น้องเอ้ย มาตกอีหยังมื้อนี้ว่าหิมะก็ได้ มื้อเช้าอีบ่ตกหลายขนาดนี้เด้ มื้อเช้านะ มื้อเช้าก็แค่ปล่อยๆ ฝนก็ฝน นี่หิมะตกนี่ ถ้าเกิดว่าฝนตกลงมาอีก มื่นเป็นน้ำแข็งอีกพี่น้อง โอ้ย เสร็จแล้วพี่น้องเรียนขับรถชั่วโมงครึ่ง ผ่านไปได้ด้วยดีจ้ะ โอ้ยพี่น้อง โอ้ ขับบ่ยากดอกค่ะถนนบ่ค่อยมื่นส่ำใดเพราะว่า หิมะตกหิมะตกอย่างเดียวเนาะค่ะเนาะ หิมะตกอย่างเดียวบ่มีฝนคันว่าฝนตกลงมานำนี่ก็จะเป็นน้ำแข็งอยู่พี่น้อง แต่ว่านี่มีแต่หิมะก็เลยถนนบ่ค่อยมื่น แล้วก็ครูฝึก ครูฝึก ครูสอน พาขับรถขึ้นไปทั้งเส้นน้อยเนาะค่ะเนาะ อ้อมโวดพุ่นอ้อมโวดไปนู่นล่ะถนนเส้นน้อยๆ แต่ก็ขึ้นเขาลงเขาอยู่พี่น้อง ขึ้นเขาลงเขาโค้งเลี้ยวหักศอกอยู่แต่ว่า ขับอยู่ที่30จ้ะ30 30น้อยๆบ่ถึง40จังซี้นะ ครูฝึกบอกว่าถนนมันบ่ดีแล้วก็ เฮามองเห็นบ่ชัดแล้วก็ อันหิมะตกขาวไปเบิดเฮามองบ่เห็น ขอบทางเนาะค่ะ มองบ่เห็นขอบทางเพราะฉะนั้นขับที่30กว่านี่ กำลังพอดีพี่น้องค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีรถตามหลังเฮาหลายจั่งซี้ก็บ่เป็นหยังเพราะว่าทุกคนย่อมรู้ดี สภาพอากาศกับถนนเนาะค่ะเนาะ คันว่าเขาอยากแซงเฮาก็แค่ หาที่หลบ หาที่หลบให้เขาแซงไปจั่งซี้นะ ขับ30บ่เกิน40จ้ะ ครูบอกว่าบ่ต้องเพิ่มความเร็วเพราะว่า เฮาบ่คุ้นชินกับถนนแล้วก็บ่รู้ว่าสถานอิหยังมันสิเกิดขึ้นข้างหน้าน่ะนะ เมื่อยตัวละพี่น้องย่าง จากโรงเรียนจะไปขึ้นรถไฟรถไฟเปลี่ยนเวลาอีกแล้วพี่น้องค่ะ ตะกี้นี่มี5:01 น.อันนี้เปลี่ยนมาเป็น4:57พี่น้องโอ้ย ผู้ใดเดินทางโดยรถประจำทางนี่ จะต้องเบิ่งเวลารถตลอดพี่น้อง อย่ามาชะล่าใจคืออีนางเด้อ <laughs> เดี๋ยวอีนางฟ้าวย่างก่อนเดี๋ยวสิบ่ทันรถไฟ ค่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะพาพี่น้องๆมา ตะล่อนตะล่อนเฮ็ดงานสามงานเลยเด้อมื้อนี้นะ มื้อนี้อีนางพาพี่น้องมาเฮ็ด3อย่างเลยตั้งแต่เช้าตื่นแต่เช้าตื่นแต่ตี 4:50เนาะจ้ะ ไป งานแรกก็ไปงาน ทำความสะอาดอพาร์ตเมนต์เนาะค่ะ รายละเอียดเนาะค่ะเนาะแล้วก็ ไปต่อโรงแรม เสร็จจากโรงแรมแล้วก็มาเรียนขับรถต่อชั่วโมงครึ่ง จบแล้วค่ะมื้อนี้เนาะค่ะเดินทางกลับบ้านไปหาหยังกินแซ่บๆพี่น้อง โอ้ยชีวิตอีนางนี่มีโคตรมีสีสันเลยพี่น้องค่ะ ผู้ใดที่ติดตามอีนางนี่จะรู้เลยว่าชีวิตอีนางนี่มีสีสันมากเลย มีแนวแต่ละมื้อนี่มีแนวให้เฮ็ด <laughs> สนุกมากเลยกับชีวิตอีนางตอนนี้พี่น้อง อีนางสิย่างมาฮอดโรงแรมอีนางที่เฮ็ดงานแล้วเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าสถานีรถไฟกับโรงแรมอีนางอยู่ใกล้ๆกัน อยู่ติดกันเลยแหละ ไปพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเมียฝรั่งบ้านนอกเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็เดี๋ยวไปพ้อกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณ FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามาเบิ่งคลิปของอีนางเนาะค่ะเนาะ แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจกันเด้อค่ะเด้อ ต้องขอโทษขออภัยอีหลีพี่น้อง คันว่าอีนางบ่ค่อยได้ตอบคอมเมนต์ บ่ค่อยได้ตอบคอมเมนต์เลยแหละ เพราะว่าอีนางบ่ค่อยมีเวลาเนาะค่ะเนาะ แค่อีนางมีเวลาถ่ายคลิป ตัดต่อคลิป อัปโหลดคลิปนี่ก็บุญเติบแล้วพี่น้องค่ะ อีนางจะพยายามตอบให้ แต่อีนางอ่านเด้ อีนางอ่านทุกคอมเมนต์นั่นล่ะ นางข้ามถนนก่อน อีนางอ่านทุกคอมเมนต์นั่นล่ะ แต่ว่าอีนางบ่ได้พิมพ์ตอบ อีนางจะมาตอบเอาในคลิปวิดีโอเนาะค่ะเนาะ เอาคอมเมนต์อันใดสำคัญสำคัญ อีนางก็จะมาอัดคลิปตอบให้เนาะค่ะเนาะ ถ้าคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ โอ้ย หิมะตกมื้อเดียวได้ดิพี่น้อง ท่วมอาญะเลยพุ้นนะ จะได้คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ แล้วพ้อกันคลิปหน้าจ้า